ฉีด รับจ้างทำความสะอาดพรมรถยนต์และพรมหลังคานะคะ ยินดีบริการ รับใช้ถึงหน้าบ้านท่านเลยนะคะ ทำความสะอาดด้วยโฟมนะคะ ราคาหลักร้อยนะคะ สนใจติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะ ที่เบอร์โทร 0946537356 ขจัดคราบฝังแน่นนะคะ คราบเชื้อรานะคะ คราบน้ำนะคะ คราบแดง คราบดำ คราบ อะไรต่างๆนะคะ ยินดีบริการนะคะ ราคาหลักร้อยเลย สนใจติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะ ยินดีบริการถึงหน้าบ้านท่าน 0946537356 และอีกเบอร์หนึ่งนะคะ 0623181298 นะคะ จากคราบดำๆเนี่ยค่ะ สังเกตนะคะ ทางด้านนี้เนี่ยจะขัดไปแล้ว ยังเหลือต้องมาเก็บงานนิดๆหน่อยๆนะคะ จริงๆแล้วดำมากเลยนะคะ เป็นคราบที่เกิดจากการใช้งานเนี่ยแหละค่ะ เพราะว่ารถมานานแล้วนะคะ รถหลายปีนะ ไม่เคยได้ถูกล้าง คราบดำๆคราบน้ำคราบ สนิมคราบอะไรเนี่ยออกหมดนะคะ